สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียว ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์วางสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะเพื่อจะเป็นแนวทางนะคะ เลขนะคะถ้าชอบเราก็สามารถจัดได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวนะคะ มันมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดเท่าๆกันนะคะ เป็นเลขตัวเดียวแบบเป็นอาจารย์ชอบนะคะสำหรับเลขตัวนี้นะถ้าไม่ชอบอาจารย์จะไม่วางให้นะคะ เป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียว อาจารย์จะบอกสูตรให้นะคะ ก็คือใช้100บน 10 บน 10 ล่าง บวกหน่วยล่างคูณที่2 100ครั้งที่ 1 10 ครั้งที่ 2 100ครั้งที่ 4 คูณด้วย 2 แล้วก็บวก 8 คงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x อย่าลืมนะคะ ทุกงวดเราต้องบวกตัวที่เป็นเลข 8 ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวคงที่นะคะ แล้วทุกครั้งก็จะคูณก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปตั้งนะคะ ตัวเลขจะได้ไม่ต้องยาวมาก เพราะปกตินี่ก็เฉพาะสูตรก็ยาว1ไม้บรรทัดแล้วนะคะนะอย่าลืมนะบวก 8 คงที่เนาะ อันนี้ในตัวอย่างเนี่ยอาจารย์ก็จะบวกเลข8นะคะซึ่งเป็น8คงที่นี่ทุกงวดเลยนะอาจารย์ขออนุญาตใส่สีคงที่นะคะ จะได้ทราบว่าอาจารย์ไม่ได้ลืมนะคะ ที่จะบวกที่8นะคะ งวดแรกเลยเนาะอาจารย์ก็แกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครอยากแกะก็ลองไปแกะดูนะคะ ตามนี้เลยนะ ที่มีตัวโจทย์ให้ดีคือ100บน 10 บน 10 ล่าง หน่วยล่างคูณที่2 100ครั้งที่ 1 10 ครั้งที่2 100ครั้งที่ 4 คูณที่ 2 แล้วบวก 8 คงที่นี่ค่ะตามนี้เลยนะ อย่างงวดแรกนะคะ 7 กับ 8 นี่ก็เป็น 15 5 กับ 6 เป็น 11 1 บวก 8 เป็น 9 9 กับ 8 ตัวนี้นะคะเป็น 17 7 กับ 7 กับ 8 นะคะ ก็เป็น 15 นะคะแบบได้เลข 5 อย่างนี้ค่ะออกมาที่ 805 อันนี้จะเป็นงวดที่ 1 นะคะ ต่อไปงวดที่ 2 นะคะ บวกกันมาทั้งหมดได้เลข 9 นะ ก็ออก 093 นะคะ งวดที่ 3 นะคะ ได้ที่เลข 6 ออกมา 196 นะ ต่อมางวดที่4นะคะได้ที่เลข9ออกมาที่519นะคะก็จะติด10หน่วยนะ พองวดที่5นะคะก็มี ได้เลข4นะคะออก411นี่ ก็จะอยู่ที่หลักร้อยนะ ส่วนงวดที่6ได้เลข7นะคะ ออกที่417นะ ได้หนึ่งส่วนใหญ่จะมาที่10หน่วยนะคะร้อยจะมี2งวดเนาะ งวดที่7นะคะได้เลข2ออก652ในนี้ก็อยู่ที่หน่วยเหมือนกันนะคะ หน่วยจะเยอะนะคะท่านผู้ชมหน่วยนะ ต่อมาเนาะงวดที่8ได้ที่เลข8นะคะ ก็ออกมาที่873นี่เลข8ก็จะมาที่หลักร้อยจะมีหลักร้อยอยู่2งวดนะคะที่อาจารย์ติดดาวไว้ให้นี่นะนอกนั้นก็จะอยู่ที่10หน่วยนะคะ งวดที่9ก็ออกมาที่907นะคะตัววิ่งตัวเดียวคือเลข0นะ เข้านะคะ งวดที่11 906ก็ได้0เหมือนกันนะ งวดที่11นะคะ ได้เลข9ออก019ต่อมางวดที่12นะคะ งวดที่12ก็มี903นะเลขที่ออกนะตัวที่อาจารย์บวกมาได้ที่เลข0นะคะก็ เข้าที่หลัก10นะ13บวกกันมาได้ที่เลข8นะคะ ก็ออกมาที่272นะ งวดที่14เนาะงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมได้ที่เลข7นะสำหรับสูตรนี้นะเป็นสูตรเลขวิ่งนะคะก็ยังคงติดที่10หน่วยนะคะ คือ10หน่วยหลายงวดนะคะมีหลักร้อยอยู่2งวดนะคะคืองวดที่5แล้วก็งวดที่8นะ ต่อมาเราลองมาเช็คนะคะสูตรของงวดที่เราจะใช้จริงนี่นะ ก็ตามนี้เนาะ มาเช็คด้วยกันก่อนนะคะ หลักร้อยบนเนาะร้อยบนก็ตัวนี้แล้ว872ก็คือเลข8 10บนเลข7 10ล่างออก3 0ก็คือเลข3 10ล่างและหน่วยล่างเลข0นะ0คูณกับ2ก็ได้0ร้อยครั้งที่1 519ก็คือเลข5นะคะ10ครั้งที่2 628ก็เอาเลข2นะคะตรงหลัก10ร้อยครั้งที่4ก็ตรงนี้ออกมาที่874ก็เอาเลข8 8คูณ2นะคะ8 2เป็น16นี่อาจารย์ใส่ไว้ให้แล้วก็บวกกับ8คงที่ เอาทั้งหมดนี้บวกกันเลยนะคะ3กับ7จะเป็น10มาหมดไปเนาะเอา8กับ 8กับ2ตัวนี้ก็เป็น10เหลือ5กับ6เป็น11นะ1บวก8เป็น9เอาแบบนี้เลยนะจะได้ที่เลข9นะคะอาจารย์ก็คงยังชอบอยู่นะคะเพราะว่าแนวทางนะคะของสูตรเหนือเมฆนะคะจะต้องมีเลขคี่นะคะติดสัก1ตัวนะก็มีเป็น3 5 7 9 3 5 7 9 1เนาะมี5ตัวนี้นะคะจะติดใน2ตัวบนแล้วก็ยังไม่หลุดเลยนะคะระยะยาวนะคะสูตรเหนือเมฆเนาะก็เป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นเลข9ตัวนี้ก็มีโอกาสมาได้นะคะ อย่างน้อยก็ เป็น แนวทางนะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็ลองจัดดูเนาะเพราะว่ามันจะมีสูตรอีก2สูตรนะคะเป็นสูตรเด่นบนแบบ3ตัวนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วอาจารย์วางให้นะแล้วมันก็เข้าสูตรละตัว สูตรละ1ตัวเข้าไปเป็นคู่โต๊ดนะเข้าไปเป็นคู่โต๊ดแบบ2ตัวนะ แต่นี้สำหรับงวดนี้อาจารย์เช็คออกมาแล้วมันได้เลขเดียวกันนะคะท่านผู้ชมและอาจารย์ก็ยังไม่ได้วางให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีเวลาก็จะลองวางให้นะให้ท่านผู้ชมลองคัดเลือกดูนะคะ งวดนี้มันชนกันนะคะอาจารย์คิดว่าตัวมันชนกันนะแล้วสูตรมันคิดไม่เหมือนกันปกติมันจะมาแบบไม่ชนกันเนาะ มันจะมาแนวทางของคู่โต๊ดนะ อย่างงวดที่แล้วก็ไม่ชนกันอาจารย์เลยรีบเอามาไขว้ให้เลยนะคะแล้วก็เข้าจริงๆด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ งวดที่15นะคะท่านผู้ชมเนี่ย เป็น เลข9นะเลข9นะคะ แล้วแนวทางของ ปักหลัก10นะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็ยังไม่ได้วางให้แล้วก็หลักหน่วยด้วยนะจะวางไปแต่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี่ก็ไปในทางของเลขคู่เนาะ ไม่ทราบว่าจะเข้าหรือจะหลุดด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าตัวไหนบวกได้เป็นเลขคู่ก็ลองชั่งใจดูก่อนเนาะเราจะหาแนวทางของการเป็นเลขคี่นะคะอาจารย์ก็ เจอสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมลองแกะดูเนาะ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะคะถ้าใครชอบก็ลองจัดได้นะตัวนี้อาจารย์เจอเป็นอยู่ในสูตร เด่นบนระยะยาวนะคะ สูตรอาจารย์ชื่อว่าสูตร3พยา2นะอาจารย์ยังไม่ทราบว่างวดที่แล้วได้วางให้หรือเปล่าเป็นระยะยาวทั้งหมด29งวดงวดที่แล้วได้8 5 6ปกติมันจะมาที่10หน่วยนะงวดที่แล้วมันไปหลักร้อยเนาะ งวดแรกเลยนะคะที่จะไปหลักร้อยสำหรับงวดนี้189นะคะ189ก็ยังคงมีเลข9ติดไม่แน่นะคะสำหรับงวดนี้อาจจะติด มันจะเป็นทั้งหมดเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ก็ได้กันลืมนะคะอันนี้ก็คือ29งวดถ้ามีเวลาค่อยวางให้ชมเนาะ29งวดนะคะ เลขที่ได้ก็คือ1 8แล้วก็9นี่นะคะ แล้วก็มันมาชนเลข9ตัวนี้ด้วย แล้วก็ ตรงนี้เนาะ อย่าง272เนี่ยของเก่ามันติดมา2ตัวสำหรับงวดนี้872 FC กับท่านผู้ชมว่าจะติดมาหรือเปล่าคะ3ตัวเดิมนี่จะติดมาหรือเปล่าถ้าเลข9ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี สูตรชัวร์จริงใช่ไหมคะสำหรับงวดที่แล้วเข้ามา872งวดนี้ก็เป็น1 2 3บางครั้งมันก็สูตรทุกสูตรที่อาจารย์วางให้เนี่ยมีทั้งเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะ หลุดแล้วก็กลับมาเข้าอะไรอย่างนี้อาจารย์ก็ยังคงใช้ วิธีการเดิมนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนสูตรอย่างชัวร์จริงนี่ก็งวดที่แล้วตรงนี้นะคะ เข้าทั้งหมด3ตัวเลยเนาะเข้าแบบ872แบบนี้เลยนะคะอาจารย์ก็ให้เป็น872สำหรับงวดนี้เป็นเลขต่ำนะคะ1 2 3สำหรับ2สูตรนี้ก็จะชนที่1สูตรทุกสูตรนะคะมีมาโอกาสมาได้ถึง2ตัวนะคะอย่าง มี อาจารย์ลองหาอาจารย์จะเช็คสูตรนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหาให้เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นเลขเด่น เด่นแบบ3ตัว อาจารย์ถึงให้ชื่อสามพยานะ สูตรนี้ค่อนข้างยาวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เดินระยะยาวด้วยเดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย ต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะอาจจะปักหลัก10ก่อนแบบบางทีท่านผู้ชมก็ขออะไรคะครบบนระยะวัดดวงเดี๋ยวดูก่อนเนาะยังไงทุกสูตรก็สำคัญหมดนะคะ สูตรเนาะ จะเป็นแบบเด่น3ตัวนะคะ29งวดรวดเลยท่านผู้ชมลองดูนะคะสูตรก็ค่อนข้างยาวนะ นี่ค่ะแนวทางเนาะ ตรง642นี่ค่ะเข้าเลข2ตัวนี้อยู่หลักหน่วยนะคะ อันนี้ก็เข้าเลข2นะคะเน้นที่หน่วยนะศูนย์มีที่หลักร้อยแต่อาจารย์จะให้ดูที่หน่วย กรณีที่มันมาที่10หน่วยค่ะ ระยะ29งวดนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ29งวด อย่างนี้10หน่วย10เนาะหน่วยก็10หน่วยนี่ค่ะ ตามนี้เลย ค่ะเดินดีนะ ถ้าเราเช็คที่10หน่วยจะเข้าทุกงวดเลยนะคะก็คือ412แบบนี้ก็ออก019นี่ค่ะ ดูแล้วมันจะไม่หลุดไป ที่หลักร้อยเลยค่ะที่ผ่านมามีงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม คิดว่าน่าจะอยู่ที่10หน่วยก็กลับไปที่หลักร้อยนะสูตรนี้นะคะ903เนี่ยเลข3นี่อยู่หน่วย523นี่ล็อกเดียวกันนะ272นี่อันนี้มีร้อยแต่ก็ยังติดหน่วยนะคะมันจะมีร้อยเนาะปกติแล้วอาจารย์จะเช็คแค่10หน่วยนะเนี่ย เช็ค10หน่วยก็มีเลข2อยู่ที่หน่วยนะคะพอมาตัวเนี้ย8 5 6นะคะ8บวก7เป็น15 5บวก1เป็น6เนี่ยออก872ยังอยู่ใน3ตัวนี้อยู่นะคะ งวดนี้ก็1 189นะคะท่านผู้ชม189แล้วมันมาชนตัวนี้ด้วยนะไม่แน่นะคะอาจจะมาและในสูตรมันก็มาได้ถึง2ตัวในตัวเนี้ย 1ชน ระหว่าง1 2 3เนี่ยนะ ถ้า2 2นะคะเป็นสายแข็งใช่ไหมถ้าเอาอยู่ก็จะเป็น1กับ3นะคะท่านผู้ชมเลข1อันนี้ก็ชนมันก็ไม่แน่นะ1จะเป็น1กับ9หรือเปล่าหรืออาจจะสูตรใดสูตรหนึ่ง จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ และยังมีนะคะ สูตร เป็นหลักสิบเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะวางให้นะเป็นหลักสิบ เป็นระยะแบบ7หลักนะคะท่านผู้ชมเดินดีมากเลยเนาะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้นะ35701นะจากที่ชนกันมาอันนี้เฉพาะ2สูตรนะ ก็ยังเข้า872อยู่นะคะ แสดงว่าสูตรนี้จะเข้านะคะจิ้งจกร้องทักนะคะท่านผู้ชมหลักสิบนะหลักสิบ ชุดพิเศษเนาะเดี๋ยวอาจารย์ทำทีเดียวเลยหลักสิบชุดพิเศษกับชุดมาตรฐานนะวางให้นะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมลองดูเนาะอันนี้ก็29งวดใช่ไหม แล้วกำลังวันก็158กำลังวันก็158โอ้มีเลข1มายืนมาหมดเลยนะ เดี๋ยวยังรอเลขวิ่งนะคะยังไม่ได้เช็คเนาะเดี๋ยวเช็คแล้วก็จะวางให้นะเพราะเลขวิ่งนี้ต้องทำแบบพิถีพิถันนะคะท่านผู้ชมมันจะวิ่งนะอย่างเงี้ยที่อาจารย์เคยบอกว่าถ้าวิ่งตัวเดียวเนี่ยโอกาสเข้าก็มีเลยนะคะตัวเดียวเพียวๆไม่ต้องเลือกเลยมาก็มาเลยนะคะ แล้วเกิดหลุดก็ง่ายแต่ถ้าเลขวิ่งที่อาจารย์ให้วิ่งในชุดอมตะแบบ3ตัวนั้นนะเดี๋ยวอาจารย์จะรีบวางให้เลยนะคะอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยเคลียร์ให้อีกทีหนึ่งเอาคลิปนี้อาจารย์เพียงเอาสูตรเด่นนะคะ เป็นแบบคล้ายๆเลขวิ่งนะคะถ้าเป็นสูตรแบบตัวเดียวนี้ถือว่าสูตรเป็นสูตรเลขวิ่งมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลดให้ดูหลายๆงวด เอาเป็นประมาณ 4-5 งวดก็พอเนาะ หรือจะเอาทุกงวด นี่ค่ะระยะประมาณนี้แหละเลขงวดที่1สุดๆเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะหลุดเฟรมนะคะ เดี๋ยวมันจะเด้งนะคะท่านผู้ชมตามนี้เนาะ ให้ FC แคปหน้าจอนะเดี๋ยวอาจารย์จะเบิ้ลเพื่อปิดคลิปนะ กด stop ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอ วันนี้รู้สึกแบบเหนื่อยๆนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ไม่ค่อยสบายเนาะเดี๋ยวค่อยๆวางให้นะคะ ตามนี้แหละนะ15 งวดแล้วนะคะงวดนี้จะแถมให้อีก1งวดหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเอาคลิปนี้อาจารย์ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ